ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับมิสเตอร์ก้าเกมเมอร์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับเปลี่ยน ID ใหม่นะครับ โอเคเราจะไปเลยนะครับ ให้เรากดเข้ามาที่ไลน์นะครับ นะครับ ให้กดคำว่าอื่นๆนะครับ นะครับตรงนี้ครับ ครับ กดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ นะครับโปรไฟล์ส่วนตัวเลยนะครับ นะครับลบบัญชีนะครับ นะครับลบบัญชีนะครับ นะครับโอเคนะครับครับเลยนะครับ นะครับรอสักครู่นะครับฉีกแล้วมันก็จะกลับมาเป็นหน้าไลน์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้เราลงทะเบียนนะครับ ครับล็อกอินนะครับ ครับ ครับนี่ครับ อุ้ยของการกินของปัก ครับตรวจสอบโทรศัพท์นะครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์ของคุณเลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ของคุณเลยนะครับ ครับครับไปแล้วนะครับให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ ครับ ครับการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะ ที่จริงมันจะมีบอกว่าอะไรไม่รู้นะครับ อย่าไปพิมพ์เลยนะครับ เรารอให้เขาส่ง SMS มาให้เองนะครับตั้งชื่อของคุณไปเลยครับนะครับ ผม KITTIPON C รับ Channel ครับลงทะเบียนเลยนะครับ ครับรอโหลดแป๊บนะครับ น้องผมกำลังเซ็กซี่นะอาก้าเราไปไหนเดี๋ยว
ไม่ค่ะ
พูดทะลึ่งนะมึง
ใครเป็นผู้ชายมาเจอกูไอ้ก้าวมึงเด้าแม่งตายไอ้ก้าวมึงเด้า
อย่าพูดทะลึ่งก้า
เป็นไรค่ะ
ออกไป
ขอโทษนะคะ
เราอัดคลิปลง
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
แบตจะหมดแล้วนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อี
ไปครับถ้าใครไม่อยากเสียเวลาการล็อกอินนะครับค่อยลงทะเบียนภายหลังนะครับเจ็บการติดนะครับ ขอทำตัวแป๊บนะ ฮะ ตกลง แป๊บนะครับ ครับ ID ครับ ครับลงทะเบียนแล้ว ครับ ID นะครับ ID ครับเอาเป็นเบอร์ก็ได้นะ ครับแต่ผมไม่เอาเป็นเบอร์ครับ ผมเอาเป็น ชื่อ channel ผมเลยนะครับ ไม่ได้หรอกแล้วก็ ตรงนี้เลย CHANEI ทดสอบ บันทึก ครับ นะครับ เปลี่ยนหน้านะครับ หน้าต่างโลกครับ ครับเปิดออกเป็นแกลเลอรี่นะครับ ครับเอาเนี้ย โอ้เยอะเกินครับ
ชอบตรงจอมโจรคิดหรือไง
ใช่ไม่เอาไว้สเกอร์ เราอย่าไปหาพี่กองแก๊ง Channel นะ มันค่อยดีเนี่ย อันนี้ ได้แล้ว มาจบเสร็จนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับในการทำนะครับ ให้เรา นะครับถ้าอยาก ว่า เอาใหม่นะครับเริ่มใหม่กับลาเจอร์เลยนะ ครับเดี๋ยวให้เข้าไปดูนะครับมันจะเริ่มใหม่จริงเปล่านะครับ
เอ๊ะ ห้ามจูบจุ๊บกันนะคะ มึงไปเอามาใหม่
ให้เราสู่เข้าระบบใหม่ครับ ครับ ถ้าใครบอกว่าอุ้ยพี่ทำไมมันรอนานนะพี่ ไม่ต้องกลัวนะครับ
มันไม่รอนานเลยครับมันรอแป๊บเดียวครับจ้ะ
รอแป๊บนึง อนุญาต
ยาวก็รอแป๊บนึงนะครับ มันจะขึ้นแบบ100 ล้านนะครับ อ้าว อย่าบ้านฉันนะ เอ้ย
ออกไป
อย่าทะลึ่ง
ออกไป กูบอก
อะไรนะครับสุดที่รัก
เนี่ย น้อง นี่นิสัยไม่ดีนะครับ อย่ายุ่งเลย ครับผมขอตัดคลิปนะครับ โอเคนะครับ กลับมากันต่อนะครับ จากรอการรอไปแสนนานไม่กี่นะครับ นะครับ จาก 15 เหลือ 11 แบตแล้วนะครับ ก็รออีกนิดเดียวนะครับ รออีกแป๊บเดียวนะครับ ไม่นานนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เน็ตผม 3,000 MB เลยนะเนี่ย โคตรช้าเลยนะครับ 3 วันนะครับ วันละ 1,000 MB นะครับ รอนะครับ มาแล้ว นะครับ 41 แล้ว รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ทำไมมันนานจังที่ 48 แล้ว เร็วๆ สักหน่อยสิ ท่านผู้ชมครับ การอัดคลิปแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับทำให้ผมช้ามาลงนะครับ โอเค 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 โอเคนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็รอนะครับ นับ นายเจ้าผมโดนแบนแล้วนะครับ โอเค โดนแบน นะครับ ถ้าเข้าไปนะครับก็จะได้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูการตกแต่งครับ นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ